ส่องภาพลูกสาวคนเดียวของเอสกันตพงศ์หน้าตาน่ารักราวกับตุ๊กตา จากกรณีที่พระเอกหนุ่มของช่อง 7 อย่างหนุ่มเอสกันตพงศ์ได้เกิดอาการวูบหมดสติในงานอีเวนต์ของช่อง ซึ่งแพทย์ก็ได้เผยว่ายังระบุสาเหตุไม่ได้นะคะ มีอาการน่าเป็นห่วงต้องดูอาการวันต่อวัน ทำเอาแฟนๆแห่ส่งกำลังใจให้เขากันอย่างยกใหญ่ค่ะ ล่าสุดเมื่อเวลา 21:30 น.ของวันที่ 10 พฤษภาคม ผู้จัดการส่วนตัวของเอสก็ได้เผยว่า ตอนที่เกิดเหตุไม่ได้อยู่ด้วย ฟังคำบอกเล่าจากทีมงาน ตอนนี้เอสรักษาตัวอยู่ในห้องผู้ป่วยวิกฤต แพทย์ทำการรักษาตามอาการที่เอสตอบสนอง โดยปกติเอสเป็นคนแข็งแรง แต่ช่วงนี้เจ้าตัวโหมงานหนัก พักผ่อนน้อย เพราะตอนนี้กำลังทำรายการของตัวเอง และดูแลควบคุมการผลิตเองแทบทุกขั้นตอน ต้องใช้สมองคิดงานเยอะ มีความเครียดความกังวลในหลายด้าน เพราะค่อนข้างทุ่มเทให้กับรายการนี้ค่ะซึ่งวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปส่องความน่ารักของน้องวาเลนติน่าลูกสาวของเอสกันตพงศ์กับภรรยาสาวชาวเยอรมันคริสติน่าวิงเคอร์ค่ะ ที่ต้องบอกเลยว่าชาวเน็ตพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะ ว่าเธอน่ารักราวกับตุ๊กตาเลยทีเดียว ทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อของเธอ ขอให้หายไวๆด้วยนะคะ